สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารนักเตะ liverpool และนักเตะพรีเมียร์ลีกกันครับ โกนาเต้สถานการณ์ไม่แน่นอน เดฟออกก็เปิดเผยว่า liverpool ต้องการความชัดเจนเกี่ยวกับอิบราฮิมาโกนาเต้ภายในตลาดรอบนี้ และสโมสรอาจตัดสินใจขายเขาก่อนตลาดซื้อขายนักเตะปิดตัวลง liverpool และโกนาเต้กำลังอยู่ในจุดหักเหสำคัญ เนื่องจากนักเตะกำลังเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญาท่ามกลางความสนใจจากเรอัลมาดริด โกนาเต้เซ็นสัญญากับ liverpool ในปี 2021 โดยได้รับค่าเหนื่อยราว 70,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ปัจจุบันเจ้าตัวต้องการค่าเหนื่อยเพิ่มกว่าเท่าตัวที่ราวๆ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ มีรายงานว่าโกนาเต้ยังคงไม่พอใจกับข้อเสนอเบื้องต้นจาก liverpool เนื่องจากมีโครงสร้างที่พึ่งพาโบนัสและเงื่อนไขตามผลงานมากเกินไป ขณะที่เอเย่นต์ของเขาก็กำลังพยายามกดดันให้สโมสรจ่ายค่าเหนื่อยยืนพื้นให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ liverpool ต้องการคำตอบจากโกนาเต้และพยายามต่อสัญญากับเขาให้ได้ก่อนตลาดรอบนี้จะปิด สโมสรต้องการให้เขาตัดสินใจภายในช่วงเวลานี้ เพราะสโมสรไม่ต้องการเสียเขาไปฟรีๆแบบเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อีกแล้ว ดังนั้น หากโกนาเต้ยังไม่ตอบรับข้อเสนอภายในช่วงสุดท้ายของตลาด liverpool อาจพิจารณาขายเขาที่ราคามากกว่า 35 ล้านปอนด์เพื่อป้องกันการเสียฟรีในปีหน้า เดฟออกกอบรายงาน เดดไลน์สัปดาห์หน้า ซาชา ทาโวรีเออร์ลี่ นักข่าวชาวเบลเยียม ออกมารายงานว่าหงส์แดง liverpool กำหนดเดดไลน์ในดีลของอเล็กซานเดอร์อิซักเอาไว้แค่ภายในสัปดาห์หน้าเท่านั้น แม้ว่าจะเป็นเป้าหมายหลักที่ต้องการมากๆก็ตาม แต่ถ้าหากยังไม่สามารถตกลงกันได้ก็จะเปิดโอกาสให้กับเป้าหมายอื่นๆแทน ด้านเอ็ดดี้ฮาวกุนซือนิวคาสเซิลให้สัมภาษณ์เอาไว้หลังเกมกับแอสตันวิลล่าว่า ประตูยังเปิดอยู่เสมอ เขาจะต้องตัดสินใจว่าเขาต้องการทำอะไร ส่วนพวกเราก็ต้องการความชัดเจนเช่นกัน ผมไม่ได้เป็นฝ่ายคุมเกมตรงนี้ มันอยู่ที่คนที่สามารถคุมเกมนี้ได้ นักเตะพยายามปิดกั้นจากทุกแพลตฟอร์ม เราต้องทำในสิ่งที่เราทำต่อไป และรับมือกับเรื่องที่ถาโถมเข้ามา ทั้งนี้นิวคาสเซิลจะเปิดบ้านพบกับหงส์แดง liverpool ในวันจันทร์หน้า อาจจะทำให้เรื่องราวทั้งหมดชัดเจนก็เป็นไปได้ เคซ่าสถานการณ์เปลี่ยน ฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่าขณะนี้สถานการณ์รอบๆตัวของเฟเดริโก เคซ่าเปลี่ยนไปแล้ว โดยก่อนหน้านี้ในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม เขาให้เอเย่นต์เริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆ แต่ตอนนี้เจ้าตัวได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนว่าต้องการต่อสู้ที่ liverpool ต่อไป การย้ายทีมของลุยส์ ดิอาซทำให้เคซ่าตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย ขณะเดียวกัน liverpool ก็หันไปโฟกัสการหากองหน้าตัวเป้า แทนที่จะเป็นปีกทำให้เขามีพื้นที่ในการพิสูจน์ตัวเองมากขึ้น แน่นอนในโลกฟุตบอล ถ้ามีข้อเสนอใหญ่เข้ามาทุกอย่างอาจเปลี่ยนได้ แต่ณตอนนี้เคซ่าแน่วแน่ว่าจะอยู่พิสูจน์ตัวเองกับ liverpool สู้ๆนะเคซ่า ทุกคนเอาใจช่วยนายอยู่นะ ฤดูกาลนี้พิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่านายเจ๋งแค่ไหน ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงาน ประตูแรกอย่างเป็นทางการของลุยส์ ดิอาซกับไบเยิร์นมิวนิกแน่นอนว่าเจ้าตัวไม่เคยลืมว่าครั้งหนึ่งเคยมีเพื่อนที่แสนดีที่อยู่เคียงข้างเขาในวันที่ยากลำบากที่ liverpool มีสัญญาใจ ฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่า liverpool ยังคงทำงานอย่างหนักเพื่อเซ็นสัญญากับมาร์คเกฮีการเจรจาระหว่าง liverpool กับคริสตัลพาเลซยังคงดำเนินต่อไป เนื่องจากข้อตกลงส่วนตัวระหว่างนักเตะกับ liverpool นั้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เกฮีต้องการย้ายมา liverpool ถ้าไม่ใช่ตอนนี้ก็จะเป็นในอนาคต แต่ตอนนี้ดีลยังคงดำเนินต่อไป ว่าง่ายๆ คือเกฮีกับ liverpool มีสัญญาใจกันแล้ว เหลือเพียงแค่ข้อตกลงระหว่างสโมสร เอาจริงๆ ถ้าได้เกฮีมาอีกตัว จะช่วยแก้ปัญหาได้ดีมากสำหรับฤดูกาล 2565 นี้ ตลาดยังไม่ปิดก็ลุ้นกันต่อพวกเรา ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงาน อาร์เนอร์ชี้แจงเหตุเปลี่ยนฟริมปอง เคอร์เคส และเอกิติก การเปลี่ยนตัวไม่ใช่เพราะเรามีทางเลือกเยอะหรอก ฟริมปองรู้สึกตึงๆที่แฮมสตริงตอนพักครึ่ง เพราะเขาลิ่งสปีดหลายครั้ง แน่นอนว่าเขาทำผลงานได้ดี แต่เราไม่อยากเลี่ยง เพราะแบ็คขวาอีกคนอย่างคอนเนอร์แบลลี่ก็บาดเจ็บไปแล้ว และยังไม่พร้อมจึงผมก็เลือกวัตรุลงสนามไปก่อน ส่วนการถอดเคอร์เคสนั้นก็ชัดเจนเพราะเขาโดนใบเหลืองแล้ว และเขาเป็นประเภทเข้าปะทะหนัก ซึ่งหลายครั้งมันเสี่ยงต่อการโดนใบเหลืองที่ 2 เคอร์เคสเป็นนักเตะที่แฟนบอลประทับใจในความทุ่มเท เขาทุ่มสุดๆ ทุกจังหวะจริง แต่ถ้าคุณมีใบเหลืองติดตัวแล้ว ต้องดวลกับเซเมนโย นั่นไม่ใช่สถานการณ์ที่ดี ส่วนการเปลี่ยนอูโก้ เขามารวมทีมหลังสุดในช่วงพรีซีซั่น เขายังต้องปรับตัวซึ่งคิดว่าพูดได้ว่า liverpool เป็นสโมสรที่ใหญ่กว่าแฟรงก์เฟิร์ต และลีกนี้ก็เข้มข้นกว่าด้วย ดังนั้นการที่เขาเล่นได้ถึง 70 นาที ถือว่าเป็นโบนัสใหญ่ หลังจากเพิ่งมาอยู่กับเราแค่ 2 สัปดาห์ ทั้งหมดนี้คือสภาพที่เราต้องรับมือ เพราะเราก็เสียผู้เล่นไปหลายคนแล้ว อาร์เนอร์ This is Anfield รายงาน ขอเวลาปรับตัว แน่นอนการซื้อผู้เล่นเพิ่มอาจช่วยยกระดับให้ทีมดีขึ้นมา แต่สุดท้ายมันอยู่ที่ตลาดนักเตะและความเหมาะสม ตอนนี้เราต้องโฟกัสที่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าก่อน ผมคิดว่าเกมกับบอร์นมัธการเล่นเกมรับของเราดีขึ้นมากกว่าเกมก่อน แต่ก็ยังมีงานที่ต้องทำต่อไปและต้องปรับปรุงกันต่อไป ผู้จัดการทีมก็พูดไปแล้วว่าเรากำลังใช้แบ็คขวาวัย 24 ปี ที่เพิ่งมาจากบุนเดสลีกาเขากำลังปรับตัวเข้ากับระบบของเรา เรามีมิโลส เคอร์เคสที่เป็นฟูลแบ็กดาวรุ่งที่มีพลังล้นหลาม แต่เขายังเด็กมากๆ และยังต้องเรียนรู้วิธีการเล่นของเราอีกด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลา นั่นเป็นเรื่องปกติ และเรายังขาดผู้เล่น number six อย่างไรอันกาเฟนเบิร์กอีกที่ติดโทษแบน สิ่งสำคัญคือเราต้องทำงานต่อไป พยายามเก็บคลีนชีตให้ได้ เกมกับบอร์นมัธเราเสีย 2 ประตูจากจังหวะเปลี่ยนเกม ซึ่งเราต้องทำให้ดีกว่านี้ และนั่นคือสิ่งที่เราต้องเร่งขยัน วิจินวันไดกล่าวตอนจบเกม รำลึกถึงดิโอโกโจตาที่สโมสรฟุตบอลวูฟแฮมตันเมื่อคืนเกมกับแมนซิตี้ We will remember you when you walk in field of goal. เราจะจดจำคุณตลอดไปในทุกย่างก้าวบนทุ่งทอง จากแอนฟิลด์สู่โมลินูส บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกอาลัย ทั้งเพื่อนร่วมทีมเก่าและแฟนบอลวูฟต่างก็พร้อมใจกันชูทีโฟและแบนเนอร์สุดยิ่งใหญ่ เพื่อระลึกถึงโจต้าและอันเดซิลวาน้องชายที่จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ แมตช์เปิดสนามพรีเมียร์ลีกในทุกสังเวียนที่พร้อมยืนไว้อาลัย คือเครื่องยืนยันว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่เกม แต่คือครอบครัว ความทรงจำ และตำนานที่จะอยู่ในหัวใจแฟนบอลตลอดไป โรม่ารอซานโช อัปเดตข่าวตลาดนักเตะ 17 มกราคม 2569 ชั่วโมงนี้ต้องยกให้ฟอเรสต์ร้อนแรงสุดในตลาด เพราะเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเปิดตัวแล้ว 2 ราย และมีแววกำลังจะได้เพิ่มอีก 2 รายในเร็วๆนี้ ขณะที่สถานการณ์ของ 2 ยอดนายทวารอย่างเอเดอร์สันและจานลุยจีดอนนารุมากำลังได้น่าจับตามองอย่างมาก ส่วนข่าวที่น่าสนใจอื่นๆมีอะไรอีกบ้างนั้น เรามาอัปเดตกันเลย แบงฟอร์ดคว้าดองโก อูอัตารา ปีกทีมชาติบูกินาฟาโซจากบอร์นมัธด้วยค่าตัว 42.5 ล้านปอนด์ ประมาณ 1,870 ล้านบาท โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2030 นอตติงแฮมฟอเรสต์คว้าโอมาเร่ ฮัตชินสัน ปีกดาวรุ่งชาวอังกฤษจากอิปสวิชทาวน์ด้วยค่าตัว 37 ล้านปอนด์ ประมาณ 1,628 ล้านบาท โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2030 นอตติงแฮมฟอเรสต์คว้าเจมส์แม็กอาร์ตี้กองกลางตัวรุกชาวอังกฤษจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์ ประมาณ 1,320 ล้านบาท โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2530 นอตติงแฮมฟอเรสต์บรรลุข้อตกลงคว้าตัวอาโนคาลิมเวนโด กองหน้าชาวฝรั่งเศสของแรนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยหัวหอกวัย 23 ปีจะย้ายร่วมทัพเจ้าป่าด้วยราคา 31.5 ล้านยูโร ประมาณ 1,197 ล้านบาท ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงาน นอกจากนี้เจ้าป่ายังใกล้จะปิดดีลกับดักลาส ลุยส์กองกลางตัวรับชาวบราซิเลียนของยูเวนตุสอีกรายด้วย ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงาน ขณะที่จานลุยจิ ดอนนารุมายอดผู้รักษาประตูชาวอิตาเลียนของปารีสแซงต์แชร์แมงพร้อมที่จะย้ายมาแทนเอเดอร์สันที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวไม่ใช่ปัญหา ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงาน ท็อตเทนแฮมฮอตสเปอร์ นิวคาสเซิลและคริสตัลพาเลซต่างก็มีความสนใจที่จะดึงคอนเนอร์ กัลลาเกอร์ มิดฟิลด์ชาวอังกฤษของแอตเลติโกมาดริดกลับสู่เวทีพรีเมียร์ลีก โดยทั้ง 3 สโมสรพร้อมทุ่มเงินซื้อตามราคา 50 ล้านยูโร ประมาณ 1,900 ล้านบาท ที่ตาหมีตั้งเอาไว้ ฟิชเชสรายงาน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูง่ายฟังสบายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณครับ